เด็กๆ มาออกกำลังกายวอร์มร่างกายพร้อมๆกับคุณครูนะคะ
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรง สักวันสักวัน ชวนเธอมาโดดโยกย้าย ออกไปด้วยกันเผาพลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกสองคนอีกแล้วนะคะ มาพบกันอีกครั้ง วันนี้คุณครูมี challenge มาฝากเด็กๆค่ะ challenge ง่าย ๆ เลย วันนี้ก็คือ กิจกรรมกลางแจ้งก็คือวิ่งกรอกน้ำค่ะ วิธีการวิ่งกรอกน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อไปว่ามีวิธีการแบบไหนบ้างนะคะ หลังจากนี้ จะไปรู้จักอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อุปกรณ์การวิ่งกรอกน้ำ หนึ่ง ถังน้ำใช้สำหรับไว้เตรียมน้ำ สอง แก้วน้ำใช้สำหรับตักน้ำ สาม ขวดน้ำไว้สำหรับกรอกน้ำค่ะ
รู้จักกับอุปกรณ์การเล่นกิจกรรมกลางแจ้งวิ่งกรอกน้ำกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มารู้จักถึงวิธีการเล่นกันนะคะ ว่าเราจะเริ่มเล่นกันแบบไหน เริ่มแรกหนูหยิบแก้วน้ำขึ้นมา แล้วก็เตรียมตัวตักน้ำในถัง ได้ยินเสียงนกหวีดวิ่งค่ะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เอาน้ำใส่ในขวดค่ะ กรอกอย่างนี้ นิ่งๆน้ำจะได้ลงไปนะคะ วิ่งกลับไปอีกรอบหนึ่ง ตักน้ำมา วิ่งมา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  ใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ อันนี้คือการสาธิต ก็จะปิดแค่นี้นะลูก แต่ว่าของหนูนะคะ ของหนูต้องใส่ให้เต็มขวดมาอย่างนี้เลยนะลูกนะ ใส่ให้เต็มขวดเลย แล้วทีนี้หนูจะวิ่งกี่รอบก็ได้ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าใครที่วิ่งเร็วทำเวลาได้น้อยที่สุด คนนั้นแสดงว่าร่างกายของหนูคือ แข็งแรงสำหรับ challenge วันนี้นะคะ การกิจกรรมกลางแจ้งวิ่งกรอกน้ำก็จบเพียงแค่นี้นะคะครูหวังว่าเด็กๆจะส่งคลิปวิดีโอการวิ่งกรอกน้ำมาให้ครูนะคะ ว่าใครทำเวลาได้น้อยบ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย